안녕하세요. 다시 태국에 방문할 수 있게 되어서 너무 기쁜 김세정입니다. 반갑습니다.
สวัสดีค่ะคิมเซจองที่รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค โอเค 이번에 태국에 오시게 된 소감 ความรู้สึกที่ได้มาเยี่ยมเยียนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
일단 제가 평소 원래도 굉장히 좋아하는 나라기도 하고 그리고 이렇게 제가 명예 홍보대사라는 그런 직함까지도 갖게 됐어요. 그래서 그런 만큼 두 국가 간의 교류가 더 원활히 촉진될 수 있도록 좀 더 열심히 즐기고 놀다 가는 마음을 가지고 이렇게 이 태국에 방문했기 때문에 더 재밌게 잘 즐기고 저도 한국에 대해서 더 잘 알리고 가는 그런 계기가 될 수 있었으면 좋겠다는 마음이 들고 있습니다.
การมาครั้งนี้เนี่ยฉันได้เป็นแต่งตั้งเป็นทูตประชาสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ปีแห่งการท่องเที่ยวเกาหลี2000ไทย 2023-2024 เพราะฉะนั้นการมาเมืองไทยครั้งนี้มาด้วยความสนุกความดีใจมากกว่าปกติ แล้วก็ต้องการที่จะให้ทุกคนได้รู้จักเกาหลีให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเมืองไทยก็จะสนุกกับการอยู่เมืองไทยให้มากที่สุดค่ะ 네. 자, 그러면 한국의 여행지 중에 추천해주고 싶은 여행지. และอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนให้กับคนไทยฮะ
한국에는 특히나 궁이 굉장히 많은데요. 창덕궁, 경복궁 등등 궁이 굉장히 많아요. 근데 그 궁이 특히나 왜 더 예쁘냐면 계절이 나타날수록 더 뚜렷이 예쁘거든요. 그래서 이제 곧 가을이 한국에 찾아오고 있어서 한국의 단풍이 쫙 물들었을 때 예쁜 궁을 한 번쯤 다들 가보시면 너무 좋을 것 같다는 생각이 들어서 궁 추천해드립니다.
ขอแนะนำกุงก็คือวังนะซึ่งเกาหลีเนี่ยมีวังหลายวังมากไม่ว่าจะเป็นชังดอกกุงหรือคยองบกกุงแต่ว่ากุงเนี่ยจะมีเสน่ห์ตรงที่มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปตามฤดูที่เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งใกล้ๆนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนไปดูใบไม้เปลี่ยนวังที่มีฉากใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามนะครับขอให้ไปสัมผัสกุงด้วยตัวเองค่ะ마지막으로 태국 팬분들에게 태국어 조금 보여주실 수 있는지 태국어 아시는 태국어 ภาษาไทยฮะ
ขอบคุณมากค่ะ 푸파퐁 커리. <laughs> 나 맛있다 배웠는데.
อร่อย
아로이. 맞아요, 아로이. 저번에 여행 왔을 때 아로이 엄청 많이 썼어요.
ครั้งที่แล้วที่มาเที่ยวใช้คำว่าอร่อยบ่อยมากเลยฮะโอเค 그럼 우리 포토 타임 갖도록 하겠습니다. 중간부터 เดี๋ยวถ่ายรูปตรงกลางก่อนเลยนะฮะ